หนูนั่งไลฟ์สดพ่อหนูนั่งแพ็คถุงอ่ะ
อืม
เขียน ที่อยู่ไหนลูกจังหวัดศรีสะเกษสกลเขียนแปะพ่อขนเอาไปส่ง
พ่อที่จะ support
ทุกอย่างเขาก็จะ support เสร็จปุ๊บเขาจะสอนเลยว่าที่พ่อทำคืออันนี้ถ้าพ่อตายไปจะต้องทำอะไรก่อน
อืม
เพราะเขาจะกลัวมากในการที่พรุ่งนี้ตื่นมาแล้วไม่มีเขา เราก็ค่อยๆเติบโตไปเนาะแต่อย่างหนูว่าหนูใช้การต่อยอดไงพี่หนูโชคดีตรงที่ว่าหนูว่ามีครอบครัวที่เขา support เราได้เขาอาจจะไม่ได้มีเงินให้เราเยอะแต่ว่าเขามีวิธีแนวมีวิธีการมีวิธีคิดที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วคนเรามันอยู่ที่ความคิดไงเพราะอย่างตอนหนูเริ่มต้นน่ะหนูเป็นเน็ตไอดอลใช่ไหม หนูเต้น
หล่อเสียใจก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้วหล่อจัง
วันหนึ่งทำคลิปนุ่งเกงสีเต้นเต้นให้สนุกสนุกเพื่อให้คลิปมันเป็นไวรัล และเพื่อที่จะเราจะได้มีผู้ใหญ่อะมาจ้างงานเรา มาให้เรารีวิวเมื่อก่อนหนูเริ่มมาจากตรงนั้น แต่พอ กระแสอะค่ะมันอยู่ได้ไม่นานพอเราไม่รู้จักการต่อยอดว่ามันจะต้องไปเรื่อยๆนะถ้าใจ๋ไม่ทำคลิปต่อไป ชื่อเสียงใจ๋มันก็จะดาวลงมาคนอื่นเขาก็จะผุดขึ้นมาแทนเราแล้วพอเรากลับมาเล่นปุ๊บไปท้อซะแล้วคนจากเคยไลค์เรา 4-5 หมื่นไม่เหลือ1,000พี่เชียงก็เลยคุยกันว่าพ่อหนูว่าชอบขายของพ่อให้หนูขายไหม เราขายอะไรก็ได้พ่อเอาเสื้อผ้ามาก็ได้เอาชุดนอนก็ได้มาขาย หนูทำหมดและสภาพคืออะไรวะพี่
เขา
หนูนั่งไลฟ์สดพ่อหนูนั่งแพ็คถุงอ่ะ
อืม
เขียน ที่อยู่ไหนลูกจังหวัดศรีสะเกษสกลเขียนแปะพ่อขนเอาไปส่ง
พ่อที่จะ support
ทุกอย่าง support แล้วก็สอนเพราะเขาจะกลัวมากในการที่พรุ่งนี้ตื่นมาแล้วไม่มีเขามันก็เลยเป็น step ที่แบบค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมแกก็จะสอนให้เราว่าโอเคใจ๋ต้องทำแบบนี้อายุ20ใจ๋ต้องอายุความคิดใจ๋ต้องถึง25นะใจ๋ต้องแบบอะไรอย่างนี้